ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ มีนี่ยำลูกชิ้นรวมนะคะ
อันนี้มีลูกชิ้น3ไม้แล้วก็ไข่ข้าว1ไม้นะคะ ได้เยอะมาก
เรามากินกันเลยนะคะ นี่ใช้เป็นช้อนส้อมพลาสติกนะคะ เสียงมันจะได้ไม่กระทบเสียงดัง
ก็ มาพูดถึงความยากของการทำช่อง YouTube กันนะคะ ที่แรกตอนเริ่มต้นทำตองคิดว่า การที่ต้องหาให้ได้ 1,000 Subscribe 1,000 ผู้ติดตามนั้นคือยากสุดแล้วค่ะ แต่พอทำไปทำมา เอ้ย 1,000 ผู้ติดตามมันก็ไม่ยากนี่นะ ก็ ใช้เวลานิดนึง แต่ว่าไอ้ตัวยากในตอนนี้ก็คือตัว ยอดวิวที่ต้องทำให้ได้ถึง 4,000 ชั่วโมงอะค่ะ รู้สึกว่า ตอนเนี้ยแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอที่อัปโหลดลงไปอะยอดวิวมันน้อย
นี้การทำยอดวิวให้ได้ 4,000 ชั่วโมงนี่คือยากมากค่ะสำหรับตอง เพราะว่า แต่ละคลิปที่ลงไปยอดวิวก็น้อย แล้วก็จำนวนนาทีที่เพิ่มขึ้น ก็ทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตังก็พยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆช่องเขาก็ผ่านเกณฑ์กันก็ประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นที่ ความสม่ำเสมอในการทำคลิปลงในช่องด้วยแหละตองว่า ฝากเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตองด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ